ถ้าผิวหน้าเริ่มบางลงให้หยุดทำสิ่งเหล่านี้ครับข้อที่ 1 คือหยุดสครับผิว ช่วงนั้นเดือนนั้นเลิกสครับผิวไปเลยครับเพราะผิวเราบางอยู่แล้ว ยิ่งสครับผิวหรือขัดผิวมากๆเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าเราบางลงนะครับ อันที่ 2 คือหยุดทำให้หน้าแห้งเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นด้วยเจลล้างหน้าที่มีฟองเยอะๆล้างหน้าเสร็จปุ๊บหน้าตึงก็ให้หยุดนะครับให้เปลี่ยนเป็นครีมล้างหน้า ครีมน้ำนมหรือว่า cleansing ที่เป็นเจลล้างหน้าต่างๆเนี่ยเอาแบบที่มีฟองน้อยๆ หรือไม่มีฟองเลยนะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นแบบนี้เลยนะครับ สามารถศึกษาเพิ่มเติมจาก Infused Water Cleansing Gel นะครับ พิมพ์คำว่าหน้าใสนะครับ เดี๋ยว Facebook จะมีหุ่นยนต์ส่งลิงก์ให้ แล้วก็ไปสอบถามทีมงานผมทาง Inbox ได้นะครับ อันถัดมานะครับที่ห้ามทำเลยก็คือ ห้ามขาดโปรตีนเด็ดขาด โปรตีนที่เรากินอยู่ไม่ว่าจะเป็นจากเนื้อสัตว์ จากธัญพืชก็ตามนะครับ หรือว่าจากผักผลไม้บางประเภทที่มีโปรตีนเยอะเนี่ยกินเข้าไปครับ